นี่คุณลุงนอนนอนที่นี่เลยบ่จ้ะ
ไม่เห็น ผมนอนฝั่งโน้นนอนไม่ได้เลย
อ๋อ
มัน
มานอนไม่ได้เลยบ่จ้ะ ที่แรงเจ้าที่แรงหรือว่า
คือมันเห็นหมดเลยนะ
อ๋อ
ผมมันไม่เคยเชื่ออะไรนะ
จ้ะ
ครับ
คือจะเก่งกว่าเขาแถวเนี้ย
อ๋อ
มาเจอแล้วก็ต้องวิ่งหนีอ่ะ
โอ้ยขนลุกเลยค่ะ
คือไม่กลัวเราก็ถามเขาว่าเป็นยังไงคือมันคือมันมาทุกวันมันจะเป็นผู้หญิงมานะ
ค่ะ จ้ะ อ๋อเป็นผู้หญิงมาทุกวันเลยจ้ะ
เออมาเขาบอกว่าเขาชื่อชบาอะไรชบาเนี่ย
เขาชื่อชบา
เป็น นางตะเคียนหรือเปล่าครับ
ไม่รู้นะเขาว่าเขาอยู่ตรงนี้นานเลยนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้นานแล้ว เป็นผู้หญิง
แต่จะเป็นฝั่งโน้นนะแต่ตรงนี้จะเป็น
อ๋อ
จะมีคนมาเห็นนะ
ไหน
คนฝั่งโน้นนะเขามาขอไว้ปล่อยวัว
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าวัวอยู่แต่ในโคกปล่อยเดินเพราะมันมีแต่
ค่ะ
ข้าวเนาะ ตอนช่วงนั้นจะเป็นป่าอ้อยอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
มาปุ๊บเขาจะเห็นใน เป็นคนแก่ผู้หญิงกับผู้ชาย
อ๋อจ้ะ
เขาก็ไปบอกผมว่าบอกเจ้าของที่เลยเด้อ เขาเห็น
อืม ที่ตรงนี้เขาจะสร้างวัดใหม่ใช่ไหมคะคุณลุง
อืมเขาว่าเขาจะสร้างวัดใหม่เขาว่า
อ๋อ
อยู่ไม่เป็นสุขตั้งแต่ บรรพบุรุษอ่ะ
ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้ว
ก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไร
อ๋อก็เลยจะมาสร้างวัด
นี่ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของ
ถึง
จากที่ว่าแกฐานะดีนะ
ที่ ตรงนี้นะครับเนาะ
อ๋อ
เป็นคนที่ว่ารวยที่สุดในหมู่บ้านนะ
อ๋อที่ถวายถวายที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็อยู่ อยู่ไม่เป็นสุขอ่ะก็คือเขาว่า
อ๋อ
พอลูกชายแกไปบวชเป็นพระแกก็
ค่ะ
สงสัยอาจจะเห็นอะไรสักอย่าง
เนาะ ก็เลย
ก็เลยต้องการสร้างวัดให้ได้ของแม่
ก็
อ๋อค่ะ
ก็เป็นอย่างนั้นพี่ก็เป็นอย่างนั้น
ยกที่ตรงนี้ให้เป็น
เป็นของวัดนะ
เป็นของวัดก็จะจะสร้างวัดเนาะค่ะ
ของวัดนะครับ ให้มาสร้างวัด
ก็บรรพบุรุษแกเนาะเป็น
ค่ะ
ย่าแท้ๆของแกน่ะ ของพระน่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นพ่อโอเป็นแม่ของพ่อน่ะ
ค่ะ
เขาบริจาคที่สร้างโรงเรียนอยู่ตอนนี้
อ๋อค่ะ
โรงเรียนมั่นจิรวยน่ะ
ครับ
แล้วยังบริจาคไอ้ที่สร้างหนองด้วยนะ
ค่ะ
หนองสามฉีกทิ้งเลยให้เป็นของหนองไปเลย
ค่ะ
ครับโอ้
อันนี้เป็น
ส่วนหนึ่งอ่ะส่วนหนึ่งของหนองจิรวยน่ะ
ค่ะเป็นจำนวนทั้งหมดกี่ไร่คะเนี่ยที่ว่าแบบบริจาค
ก็ อืม ไอ้ที่
สร้างวัดที่ตรงนี้ค่ะเนี่ย
ก็ยังไม่รู้นะแต่มันเป็นประมาณสิบเก้าไร่ทั้งหมด
ค่ะ อ๋อแต่ไม่รู้
แต่ก็น่าจะ ที่วัดเขาน่าจะประมาณสิบไร่แล้วมั้ง
อ๋อค่ะ
หรือไม่ก็หกเจ็ดไร่นี่แหละ
หกอ๋อไม่ประมาณค่ะ
ก็แล้วแต่เดียวยังไม่รู้ส่วนนี้
ประมาณหกเจ็ดไร่เนาะค่ะ
คือยังไม่ได้ถามท่าน
ค่ะแล้วแล้วมีคนนอนเฝ้าไหมคะเห็นมีเต็นท์ตรงนี้ค่ะ
ที่ว่าเขามาจากนั่นเลย ที่เขามาทอดกฐิน
อ๋อที่มาทอดกฐิน
มาจากระยองมาจาก
อ๋อ
อ๋อแล้วมานอนตรงนี้
ครับมาจากตากอะไรเนี่ยเขาก็มาเต็มนี่เลย
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
จากตราด
อ๋อแต่คุณลุงนอนนอนฝั่งโน้นใช่ไหมคะ ฝั่งทางโน้น
ผมเคยมานอนเพราะที่ผมอยู่ตรงนู้น ผมเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระท่านเลย
อ๋อ อ๋อกับพระพระที่จะมาสร้างวัดตรงนี้ใช่ไหมคะ
โตด้วยกัน
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> เป็นลูกพี่ลูกน้องกันอ่ะ
แต่ว่าเจ้าที่แรงเนาะค่ะ
โอ้ ผม เคยได้ยินเขาพูดอ่ะ
อ๋อ
วันที่ตรงเนี้ยคนวิ่งหนีหลายครั้งแล้วนะ
ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่เชื่อผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรนะ
อ๋อ
เป็นผีผมก็
ค่ะ
เห็นก็ผมก็คุยด้วยเนาะผมไม่กลัวเนาะ
เป็นผู้หญิงเนาะค่ะ
เป็นผู้หญิงแต่ทีนี้พอมานอนปุ๊บผมมีทั้งเป็ดมีทั้งอะไรผมต้องขายเป็ดนี่หมดอ่ะ
ชื่อ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเป็ดมันจะ
เป็ดมันค่ะเป็ดมันร้องแบบเนาะ
มันจะตื่นอะไรของมันไม่รู้
เป็ดร้องตื่น
เออมันไม่ไข่เลยอ่ะ
จ้ะอ๋อ ค่ะค่ะ
เป็ดสองร้อยกว่าตัวผมขายหมดเลย
เป็นผู้หญิงเนาะ
นั่นแหละ
แล้วมาหาคุณลุงบ่อยๆแล้ว คุณลุงไม่ถามตัวเลขบ้างอะว่าได้มีเลข ถามเลข
ผม เลิกซื้อหวยมานานนะ
<laughs> ว่า
ส่วนมากผมซื้อแต่ลอตเตอรี่
อ๋อ แล้ววันนี้ลูกคุณลุงซื้อยังคะตัวไหนคะ
โอ้ลอตเตอรี่ผมซื้อเยอะเลย
ไหนคะ อ๋อ
นี่
โอ้โห นอนนอนที่เจ้าที่แรง
หมดแปดร้อยน่ะ
ตอนนี้ซื้อลอตเตอรี่เยอะมากเลย
อันนี้จับเอาเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไปดูว่าเลขอะไร
ค่ะ แล้วคุณลุงชอบเป็นพิเศษอะตัวไหนคะ ชอบเป็นพิเศษของคุณลุงเลยค่ะ
เนี่ย สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
สาม
นี่นี่นี่
อ๋อสามศูนย์ห้าชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ ค่ะ
ห้าสี่สามสามศูนย์ห้า
สาม ค่ะ สามศูนย์ห้าคือ
เลขที่ออกเหรอ
ค่ะ เลขที่ออก
อืม
อ่ะ คุณลุงไหนเลขที่ออกอะไรนะคะ
โอ้ย อันนี้มันใบเดียวนี่หว่า
เลขเลขที่ออกอะไรนะคะ ที่คุณลุงชอบอ่ะ
ห้าสี่สามสามศูนย์ห้า
ค่ะ สามศูนย์ห้าเลขที่ออก คุณลุงบอกเลขที่ออก เพราะคุณลุงมานอนตรงนี้เจ้าที่แรง <laughs> ได้เลขเด็ดสามศูนย์ห้า
ตรงนั้นเจ้าที่แรง
ค่ะ
แต่ตรงนี้
หมู่บ้านจะรวยเนาะค่ะ คุณลุง
บ้านจะรวย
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 อืม ก็ไม่รวยสักทีอย่างนี้แหละ
<laughs> จะรวยงวดนี้แหละ
จะรวยอยู่แล้วแต่ไม่รวยสักที
จะจะรวยงวดนี้แหละรางวัลที่หนึ่ง
อืมจะรวยงวดนี้แหละ
ค่ะ <laughs> อ่ะขอบคุณคุณลุงเด้อ
นี่ว่าจะว่าจะอาศัยพวกสายบุญนะ
ค่ะค่ะ
ที่ผมเคยไปช่วยเขาฝั่งโน้น
ค่ะ เดี๋ยวก็มี
ถ้ามาถมที่พวกสายบุญเขาจะเดินถ้าเขาพวกที่ทำ
ค่ะ
YouTube หลายๆคนเลยเป็นล้านล้านอะเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาถ้าเขามาช่วยก็ดีนะเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวเขาก็มีสายบุญมาช่วยค่ะคุณลุงค่ะ
อืมพวกสายบุญอะ แค่ถมที่อะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมถูกงวดนี้ผมก็จะสร้างวัดไปล้านหนึ่งเลยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะคุณลุง ขอบคุณค่ะคุณลุง คุณลุงบอกเลขจะออกงวดนี้สามศูนย์ห้า
เออก็ไม่แน่นะ ไม่แน่นะเนาะอืม
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ส่วนมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับส่วนมากผมจะทำ